สวัสดีครับ ไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับ ลูกห่านโทเลานะครับ อายุเดือนกว่าๆนะครับ ที่เราเคย ถ่ายไว้ให้ท่านดูนะครับ วันนี้เราจะมา อัปเดตให้ดูนะครับ ว่าห่านโทเลาอายุหนึ่งเดือนกว่าๆตอนนี้ ปล่อยออกจากกรงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจะอยู่ได้ไหม อยู่ได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้า ย่องไปดูเขาใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ ห่านโทเลาอายุหนึ่งเดือนของเรา เข้าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ไปอยู่กับเจ้าโทเลาผู้โดดเดี่ยวของเรา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขา เหมือนจะรู้จักกันว่าเขาเป็นห่านที่มีสายพันธุ์เดียวกันนะครับ เขาถึงได้ไปรวมกลุ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่โทเลาผู้โดดเดี่ยวของเรานะครับ จะได้มีเพื่อนๆน้องๆสักทีนะครับ นี่ครับ เข้าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ปล่อยเป็นวันแรกนะครับ ก็ได้ว่ายน้ำเล่นกันสนุกสนานนะครับ จึงได้มีโอกาสถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับว่ายน้ำกันสนุกสนานเลยนะครับ ห่านจีนค่อนข้างจะคำรามนะครับ ก่อนเข้าฝูงแรกๆก็จะมีการรับน้อง ไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ พวกตัวจ่าฝูงเขาก็จะมารุม จิกห่านตัวน้อยๆของเรานะครับ แต่ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ เขาแค่ เป็นการข่มนะครับ ห่านตัวน้อยๆนี้ ให้รู้จักว่า ใครเป็นเจ้าถิ่นนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะไม่ค่อยมายุ่งแล้วนะครับ อีกหน่อยก็อาจจะรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ได้นะครับ นี่มาแล้วนะครับ ตอนนี้พวกห่านเขาก็มานะครับ เขาเห็น เจ้าของก็คือผมนะครับ ปกติเราจะให้อาหารเขานะครับ พอเขาเห็นเราเขาก็จะรีบมาอยู่ใกล้ๆเรานะครับ เพื่อว่าเขาจะมีโอกาสได้อาหาร ไปนู่นแล้วครับ <coughs> ตัวน้อย ก็ โทเลาตัวใหญ่ของเราก็จะเข้าไปดูแลใกล้ๆแบบนี้แหละครับ ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะน่ารักนะครับ ดูสิครับ ขออภัยนะครับ คลิปนี้อาจจะเสียงดังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าพวกห่านจีนนี่จะค่อนข้างเสียงดัง มากหน่อยนะครับ อาจจะรบกวนนิดหนึ่ง นี่ครับห่านจีนก็จะมาอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ ห่านพวกนี้ว่ายน้ำเก่งแล้วก็มีความสามารถพิเศษคือดำน้ำนะครับ เวลาร้อนๆเขาจะดำผุดดำว่ายลงไปในน้ำเลยนะครับ ก็ดำประมาณ สี่ห้า วินาทีแล้วก็จะโผล่ไปอีก ตำแหน่งหนึ่งในสระเลยนะครับ นี่ครับมาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับ เป็นห่านจีนที่อยู่ใน ฟาร์มไก่เบตงของเรานะครับ แล้วก็เลี้ยงไว้นะครับ พวกนี้ ไล่งูไล่อะไรเล็กๆได้นะครับ แล้วก็คอยกินหญ้าที่อยู่ภายในสวนด้วย ตอนนี้สมาชิกห่านของเราก็มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตัวนะครับ ตอนนี้ ไปนู่นแล้วนะครับ ห่านโทเลา เขาค่อนข้างจะ ตื่นคนนะครับ ไม่เหมือนห่านจีนนะครับ เพราะว่า ห่านโทเลาเขา ยังไม่ค่อยได้สัมผัสใกล้ชิดกับเราบ่อยครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างจะตื่น และเจอตัวใหญ่ไล่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลนซูมนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนเลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะรู้จักสายพันธุ์ของเขา กันดีมากนะครับ พอปล่อยออกจากกรงปุ๊บเขาก็ไปอยู่ร่วมกันเลยนะครับ สำหรับห่านโทเลา ซึ่งเป็นห่านสายพันธุ์จากฝรั่งเศสนะครับ นี่ครับการปล่อยห่านเล็กลงสระแบบนี้นะครับ จะลด ช่วยลดโอกาสของการเสียชีวิตนะครับของห่าน เพราะเขาจะได้อยู่ในสระแล้วก็ มีน้ำสะอาดนะครับ ไว้รับประทาน แล้วก็เล่นนะครับ ซึ่งจะทำให้เขา สมบูรณ์แข็งแรงขึ้นนะครับ นี่เป็นห่านโทเลาตัวเต็มวัยนะครับ ก็จะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะเด่นของของเขาที่สวยๆงามก็คือปากเขา จะสีส้มแล้วก็คอเขาเป็นพวง ลักษณะเป็น พวงพู่นะครับ ก็ นี่ครับคือจุดเด่นของเขาความสวยงามของเขานะครับ ซึ่งลักษณะของเขาจะคล้ายๆกับหงส์นะครับ ซึ่งหงส์เนี่ยจะมีปากสีแดงจัดนะครับ ก็สามารถเอาไปเลี้ยงในบ้านแทนหงส์ได้นะครับ ซึ่งราคาแตกต่างกันค่อนข้างจะหลายเท่านะครับ สำหรับหงส์นะครับ ตัวประมาณนี้ก็ประมาณสี่ประมาณห้าถึงหกหมื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นห่านโทเลาก็ ประมาณหลักพันนะครับ ตัวใหญ่ก็ประมาณสี่ห้าพันได้นะครับ ตัวเล็กก็เกิดออกมาขายอยู่ราวๆประมาณ สองพัน บาทนะครับ ตอนนี้ฟาร์มไก่เบตงเราก็ ยังไม่ได้มี จำหน่ายนะครับสำหรับลูกห่านโทเลานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยจำหน่าย ห่านจีนไปแล้วครับ ก็ เราจำหน่ายแค่ตัวละสามร้อยบาทนะครับสำหรับลูกห่านจีนนะครับ ตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อนาคตเราคงจะมีแบ่ง ลูกห่านโทเลาให้เพื่อนๆ ได้นำไปเลี้ยงกันนะครับสำหรับใครที่ สนใจอยากเลี้ยงนะครับ ก็ กดติดตาม ช่องไก่เบตงหลงทุ่งไว้เลยนะครับ นะครับ สวยงามครับ เรานั่งดูเขาเล่นน้ำไปนี่ครับ ก็ มีความสุขแล้วนะครับ ในแต่ละวัน สำหรับจุดเด่นของห่านโทเลาที่เรานำมาเลี้ยงนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่ครับเราจะซูมให้ดูใกล้ๆ จุดเด่นก็คือเขามีหัวจุกนะครับสองตัว ซึ่งเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะหาได้ ยากนะครับ ในห่านโทเลา เห็นไหมครับตัวเล็กมีหัวจุก ครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่แปลกนะครับ ก็เป็นความสวยงาม อีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับห่านโทเลาหัวจุกนะครับ อนาคตมีแบ่งแน่นอนนะครับห่านโทเลา หัวจุก ราคาเราจะพยายามไม่ให้สูงมากนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆจะได้มีเลี้ยงกันนะครับ สามารถเลี้ยงในบ้านได้นะครับ บริเวณบ้านจัดสรรที่พื้นที่สัก เจ็ดสิบ ตารางวาขึ้นไปนะครับ ก็สามารถเลี้ยงห่านโทเลาได้ ที่บอกว่าเลี้ยงได้ก็เพราะว่านะครับสำหรับห่านโทเลาเขาไม่ต้องการพื้นที่มากอะไรนะครับ และก็เขาเป็นห่านที่เสียงไม่ดังนะครับ เห็นไหมครับ เขาไม่ค่อยร้องเลยนะฮะ สามารถเลี้ยงไว้ในบ้านจัดสรรได้นะครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ ใครมีสนามหญ้าที่บ้านก็สามารถปล่อยห่านไปได้นะครับ เขาก็อยู่ของเขาไปนะครับ เสียงเขาไม่ดังนะครับ ไม่รบกวนเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับสำหรับห่านโทเลานะครับ ซึ่งต่างจากห่านจีนถ้าใคร อยากจะเลี้ยงห่านจีนนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าต้องมีพื้นที่กว้างๆ แล้วก็ เป็นลักษณะของสวนนะครับ เขาเฝ้าสวนได้ดีนะครับ เตือนเราเวลามีสิ่ง แปลกปลอมนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็ช่วยกินหญ้าในสวนได้ด้วยนะครับ แต่ลักษณะ ของห่านจีนก็คือจะเสียงดังนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับ ชุมชนที่เป็นเมืองนะครับ แต่ห่านโทเลาสามารถเลี้ยงได้นะครับสำหรับชุมชนเป็นเมืองนะครับ เสียงเขาเบาครับ น่ารักมากครับห่านโทเลา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลูกห่านโทเลาสามตัวเข้าฝูงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเลยถ่ายมาให้เพื่อนได้ดูนะครับ อนาคตเราอาจจะถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆที่ชอบ หรือว่ารักในห่านโทเลาได้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่องไก่เบตงหลงทุ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องไก่เบตงหลงทุ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ